สวัสดีจ้า สุขสันต์วันเกิดคนราศีกุมลัคนากุม และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ทุกท่าน สุขสันต์วันเกิดปีนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสำเร็จสมหวังดังใจ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสมปรารถนาคนราศีกุมหรือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เรามาเช็คดวงกันว่าไพ่อยากบอกอะไร เปิดออกมาเป็นราชินีเหรียญกงล้อแห่งโชคชะตาและ7ถ้วย โดยรวมถือว่าความหมายดีมากกว่าเสีย กดไลค์กดแชร์พิมพ์สาธุ107สาธุ107แล้วมาฟังคำทำนายกัน ทำไมถึงบอกว่ามีดีมีเสีย จริงๆไพ่7ถ้วยก็ไม่ได้ว่าเสียหรอก แต่มันเป็นความหมายของคนที่สับสนกับชีวิต เอายังไงดีกับชีวิต จะเลือกยังไง จะไปยังไง จะไปทางไหน จะตัดสินใจอะไรยังไงอย่างไร มันเลยดูรู้สึกว่าเฮ้ยจับต้นชนปลายไม่ถูก จัดลำดับความสำคัญได้ไม่ดีเท่าไหร่ ทำทีละเรื่อง ถ้าเราถือว่าตั้งแต่วันเกิดเป็นต้นไปฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นอายุใหม่ จัดลำดับค่ะ เอากระดาษมานั่งจดนั่งเขียนนะ มีอะไรเข้ามาให้เลือก มีอะไรให้พิจารณา ทำทีละเรื่อง ทำทีละอย่าง จัดการสะสางไปทีละขั้นตอน ห้ามงง ห้ามสับสน แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ให้เอาโอกาสการพัฒนาและการเติบโตก้าวหน้าเป็นที่ตั้งกงล้อแห่งโชคชะตาคือการก้าวหน้าพัฒนาเติบโตเรียนรู้สิ่งใหม่ การงานอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจ เป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนพลิกชีวิตหรือพัฒนาชีวิตเราไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้ การเรียนการศึกษาต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่การเดินทางไกล การเริ่มต้นทำธุรกิจ สัญลักษณ์ของไพ่ราชินีเหรียญลงหลักปักฐานมั่นคง การงานก้าวหน้าลาภยศสรรเสริญ มันอาจจะเป็นความหมายของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้รับทรัพย์ การได้จับเงินก้อน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้เพิ่มเงินเดือน ตีความได้หลายกรณี ซึ่งเป็นความหมายเชิงบวกดังนั้นเนี่ยการงานมีการเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องจัดการสะสางทำทุกเรื่องให้ละเอียดรอบคอบทำทีละเรื่องทำทีละอย่างทำทีละขั้นตอน ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดมีเข้ามาให้พิจารณา ถ้วย7ใบเลือกดีๆ บางครั้งก็มีตัวปลอมเป็นตัวหลอกซ่อนอยู่ ใครคือทองแท้ ใครคือทองชุบ ดูดีๆนะคะ ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไง อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ กงล้อแห่งโชคชะตา ให้โชคชะตาฟ้าลิขิตตั้งจิตอธิษฐานให้ได้เจอคู่แท้ ส่วนเรื่องของคนมีคู่อยู่อย่างไรให้ไว้ใจซึ่งกันและกัน มันจะมีเรื่องของความระแวงสงสัยใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงช่วงเนี้ยจะมีเรื่องของความสงสัยจับระแวงจับระวังจับพิรุธอะไรยังไงกันก็ไม่รู้ดูดีๆบางทีอาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่ก็ได้ใส่ใจกันดีๆรักกันดีๆดูแลกันดีๆ <coughs> ยังพัฒนายังไปต่อได้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินดีไหมดี ราชินีเหรียญมาแบบเนี้ย มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อน มีโอกาสหมดหนี้หมดสินเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้สำเร็จเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือราชินีเหรียญนั่งบัลลังก์มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางทีเนี่ยความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงบุญเก่าที่สะสมไว้กรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำทานให้ทานแล้วกรวดน้ำหาพระแม่ธรณี ใครที่อยากเบิกบุญลองเข้าไปใน Google ดูนะแล้วพิมพ์คำว่าเบิกบุญจากพระแม่ธรณีลูกมีความเดือดร้อนทางการเงินลูกมีความต้องการใช้เงินเงินตรงนั้นจะย้อนคืนกลับมาบุญทานที่ทำไว้จะดีมากนะย้อนคืนกลับมาให้ร้อยเท่าทวีคูณกงล้อแห่งโชคชะตาสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นหมดหนี้หมดสินไพ่ใบนี้อะไรอะไรจะดีขึ้นรวมไปถึงมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเงินได้มากขึ้นหรือได้โชคได้ลาภจากการเดินทางเลขทะเบียนรถเลขยานพาหนะเลขตั๋วเลขรถบัสตั๋วเครื่องบินตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟให้โชคให้ลาภแล้วช่วงเนี้ย จะมีอารมณ์เห็นผีฝันแปลกๆฝันกลางวัน ภาพหลอนภาพลวงตาอะไรไม่รู้แปลกๆใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อะไรยังไงก็ลองดูอาจจะมาให้โชคให้ลาภหรืออาจจะมาขอส่วนบุญก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้หน่อยก็แล้วกัน วัตถุมงคล อันนี้เนี่ย แนะนำว่าบูชาให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้หน่อยเถอะสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายพกติดตัวไว้ยังไงก็ดีป้องกันผีป้องกันภัยแก้คุณไสยมนต์ดำชนะมารชนะอุปสรรครวมไปถึงเสริมดวงโชคลาภกินดีอยู่ดีชีวิตดีมีความสุขก็แล้วแต่คนจะเชื่อเนาะใครอธิษฐานแล้วได้ใครอธิษฐานแล้วสำเร็จอธิษฐานกับคลิปนี้ได้เลย239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางอาจารย์แถมธูปมงคลปลดหนี้ให้ด้วยแคปหน้าจอแล้วทักมาที่แชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เดี๋ยวอาจารย์แปะเป็นเพจไว้ให้นะคะ กรวดน้ำนะ ช่วงนี้กรวดน้ำทำบุญทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้าทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ทุนการศึกษาภิกษุสามเณรซื้อหนังสือสวดมนต์เลี้ยงอาหารเด็กกลางวันเป็นการเสริมดวงก็ได้ดวงในเดือนนี้เป็นดวงรับทรัพย์จับเงินก้อนต้อนรับวันเกิดเพราะฉะนั้นราชินีเหรียญยังไงก็ดีกงล้อแห่งโชคชะตายังไงก็เปลี่ยนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะพิจารณาแล้วแต่จะตัดสินใจ ใครอยากเช็คดวงช่วงเดือนเกิดนะ ทักแชทมาได้ อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 10 โมงถึง 2 ทุ่มของทุกๆวันไม่มีวันหยุด กดไลค์กดแชร์ให้กัน พิมพ์สาธุ 127 รวยขึ้น เจริญขึ้น ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ